จากฝูงอ่ะ จากฝูงเลยยายอ่อนอ่ะ ยายบังออนบาทละโล
ตันอย่าตันบ่ต้อง
นั่นมาแล้ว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 มาฝูงฝูงฝูง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย วันนี้มาลุ้นเซียนยอถ่ายเขื่อนป่าสักคือเก่าแล้วครับ หมายมาเมื่อนี้ก็เป็นหมายบ่อครับบ่อหินแล้วก็ น้ำก็ยังบ่ทันได้ลงนะครับยัง เริ่มลงน้ำยังบ่เต็มบ่อ ก็จะมีหมายแบบซี่น้อยลงแล้วครับตอนนี้เพราะว่าน้ำดันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ระดับน้ำแม่น้ำก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆ มือเฮ็ดคลิปนี้นี่ก็เป็นวันที่ 4นะครับ ที่4ลมหนาวก็เริ่มมาแล้วครับ อากาศหนาวเริ่มพัดมาแล้ว ลมเปลี่ยนทิศแล้ว มาทางเบิดหาเสียนย้อครับมื้อนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันเป็นจังไดหมานบ่หมาน บ่อนี่เคยเอาก็ น้ำเต็มแล้วครับ น้ำล้นแล้วมีเบียบห่วงทางเก่าอยู่ ตั้งย้อได้บ่บุครับน้ำมันไหล ด้านนี้ก็น้ำฝนลงมาน้ำครับ ด้านทางนี้ ปลานิล นิลน้อย
บอก
ซ้ำนี่พอดีเลย4 เซนเลยจุ ปลาซ้ำเนี่ย เก็บปลานิล น้อยแล้วครับมื้อนี้ เริ่มได้ จับแหนงห้าง น้ำเพิ่มหลายครับ หลายเนี่ย บ่ได้มา4 มื้อ นะครับปลานิลสวยๆ น้ำไหลรุ่นโดนนี่ครับพวกปลาที่มาเลยเนี่ย รุ่นไปเรื่อยๆ ปลา นั่นแหละครับ3 ตัวสวยๆเลย รุ่นโดนครับนี่นะ เอ๊ะนี่จะตัวน้อยดอก มันยังไม่มาเองยังไม่มาเอง มีลูกก็ต้องมีแม่มัน มาแล้วครับ ไซส์สวยๆเลยปลานิล ไซส์สวยๆเลย มีลูกก็ต้องมีแม่ โอ้ยพันจูพัน พัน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  โอ้อยู่ใต้อยู่ใต้อยู่ใต้ อยู่ใต้เนาะโอ้จะได้
วงขาดพอดี
ขึ้นมาขึ้นมา มาเถอะมา ได้บ่ อยู่ใต้ยอใต้ยอเข้าเหงือกพอดี อุ้ยอุ้ยเกือบบ่ได้ <laughs> ตื่นเต้นเร้าใจครับ อยู่ใต้ยอเข้าเหงือก ก็มันดินแห้งกว่านี้หน่อยนึงแล้วบ่มีเหลือ โอ้ เกือบไม่ได้ครับ ปากแดงตัวที่สอง เล็กๆเนี่ยก็ถือสิวะ มีอีกไหม โอ้ มีแต่รุ่นน้อย รุ่นน้อย รุ่นน้อย รุ่นจิ๋วรอด <laughs> รุ่นน้อยๆก็มีทอเล็บเนี่ย
ไปเกาะเด่นนะ ดีใจหลายยกย่อ เด็ดย่อได้
ลูกปลาช่อนครับ ฝูงบักใหญ่เลย แม่มันต้องตัวใหญ่เลย ลูกฝูงใหญ่ไปนะ ปุ๊บ หลายตัวหลายตัว นี่รุ่นโดนเลยครับ พอดีพ้อปลาแต่ละเทื่อก็ได้ น้ำท่วมเบิดไม้ได้ก็ได้ มายกบ่อที่น้ำบ่ทันลง น้ำกำลังลง น้ำยังบ่หลาย ยกวัดดวงไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้สะสมแต้ม เก็บปลาละโตสองโต นิดหน่อย ปลานิลครับ น้ำใส ตัวทองเดิมกันแล้ว อยู่ไล่ไปเขา เดี๋ยวไล่ไป สุดตีนปึ๊กเลยมัน ปลานิลครับ น้ำใส เพราะเขายิงได้แล้วแม่ไปได้น้ำใส ไปแล้ว ไปแล้ว
มาขึ้นมา
เดี๋ยว
ไป 4 โล
เบียบ สาวมหาเคียงครับ มื้อนี้รุ่นปลาโดนครับมื้อนี้ ปลาห้าง ได้ 4 โลครับ ปลาเชียนเบียบได้ 4 โล เก็บไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ โอ้ ได้หลายด้วยนะ เดี๋ยวอ่อนนะ
ถูกแค่ละตัวน่ะ
ปลาจรัสก็ได้หลายนะ
ไปได้ใส่ได้นินละ
เออ
โอ้ย
ปลาจรัสได้ 6 โลอยู่ครับเนี่ย ปลา 6 กิโล มื้อนี้รุ่นยาก รุ่นฝืดหน่อยนึงครับ ปลาช่วงเช้า 6 กิโล ยายบังออนได้ 5 โลนะ หักน้ำแล้วนะครับ เหลือ 5 โล
ไปอยู่ของมันยาลาตกบ่ นี่อยู่นี่
ปลา มีแต่ปลานิลครับ
ที่พาไป
รุ่นต่อหลังกินข้าวพุ่นละ อยู่ได้ 4 โล 6 ขีดครับ ช่วงเช้า ช่วงเช้านี่ปลาตัวนี้อ้วนดี ปลา ใหญ่กว่านี้สองตัว รุ่นต่อพุ่นละครับ กินข้าวแล้วพุ่นละ พนักงานใหม่เนาะ ยายลาบ่ได้มาหลายรอบแล้ว
ตั้งพนักงานอีกนะ
โอ้ ได้ตัวใหญ่ก็ได้ด้วยเนาะ เออ อ้วนก็ได้ อ้วนๆ สามตัวเลยเนี่ย ยายลา
ขัดตากู เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ครึ่ง ยายลาได้ 3 โลครึ่งนะครับ โอ้ ตัวนี้สามสี่ตัวพุ่นน่ะ ยายลา นิลเจ้า ตัวงาม ต่อช่วงบ่ายครับ กินข้าว รุ่นต่อครับ หลังกินข้าวเที่ยง นี่ก็บ่าย 2 แล้วครับ ตระเวนหาหมาย พ่อหมาย มาบ่อนี่ก็มาหลายมื้อแล้วครับ เป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้มา ตอนมาหาปลากันก็น้ำอยู่ระดับต้นไม้นะครับ น้ำท่วมขึ้นมาสูงอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ใส่กระบอก คุยลาม ปลายังเขย่าอยู่ มาแล้วครับ นิล เรียกตา เออ มันยังอ่อน โอ้ ปลายังอ่อนดู เออ เออ จากฝูงอ่ะ จากฝูงเลยยายอ่อนอ่ะ ยายบังออน บาทละโล
สั่น บ่ต้องสั่นดอก
<laughs> บาทละโล สั่น <laughs> สั่น สั่น บาทละโล 2 โล ปลานิลทั้งนั้นนะครับ เออ ได้ปลานิลใหญ่สองตัวแล้ว ตัวงามอยู่ บ่ทันได้ถ่ายเมื่อกี้นะครับ ตากล้องมาบ่ทัน เชียงงัว เป็นจั่งใด นี่ โอ้ สองตัว ดิ้นแฮงเลย บุ้ย ศูนย์อยู่เด้ล่ะ ปลา อันนั้นมาแล้ว มาแล้ว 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 มา ฝูง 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 มาฝูง มาฝูงครับ ปลานิลครับ ปลานิล ปลานิล ลุ้นไปเรื่อยๆ ครับ ช่วงเช้า ลุ้นโดนในช่วงเช้า ปลาห่างหลาย ช่วงบ่ายเป็นยังไง นี่ก็เริ่มได้จับเนี่ยแล้วครับ หนึ่งตัว เขย่าอยู่ด้วยล่ะใส่ปลา นั่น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 โอ้ปลาสูบมาเลย ดินยังแห้งก็แต่ปลานิ่นไงไป สูบน้อย เขย่ายออีกแล้วครับ เขย่ายออีกแล้วครับเอ้ยมาแล้วมาแล้ว สามตัว เขย่าอยู่หนึ่งตัว ขาว คุยล้ำ เขย่าย่ออยู่ด้วยล่ะนั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ น้ำสามสี่ตัว บ่อนี่ก็รุ่น ใส่เวลาแล้วถ้ามาเป็นฝูงดี น้ำไหลก็รุ่นโดนแน่ รอบที่แล้วน้ำบ่ไหลปานนี้ กำลังท้อง ตะเพียนทอง คือปลากระมังหลายกว่าเด้อตะเพียนก็ได้เป็นท้องก็ได้ ปลาอะไรโอ้ตะเพียน ตะเพียนทองเขย่าอย่างแรงเลย ปลาอะไรนิดนิด โอ้ โหกินแดงเถอะจุ ไข่ดุน ยังบ่ไข่กันมีแต่ว่าปลา เนี่ยเกาะเตะ ปุ๊บ เต็มห้องเถอะ มาแล้วมาแล้ว สองนิน สูนอยู่ สูนอยู่ นั่น นั่น จับบาดละตัวสองตัวยังดี มาเรื่อยๆ ปลามันงอมด้วย ขาหัวแข็ง ตัวนี้ไง ปลาอะไรสูน หลายตัว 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 โอ้ เกล็ดแดง นี่ครับ ปลายังนิดหน่อย เก็บไว้แล้วครับ หน่อยนี่ ขาย่อ 3 เซน ขาวปลาเลือดปลาดี ได้อยู่ มาแล้วครับ สองตัว ง่ายมากก็เห็นนี่แหละ สองสามตัว หลุดซ้ำ เก็บห่างๆ เรื่อยๆ จังหวะปลา ลุ่นไปเรื่อยๆ สักนิดเนาะ วัดดวงไป วางเงาล้อปลา ล้อปลาผ่านมา บ่ได้มีอาหารล่อ ละเวลา ถอยละ ยอมแพ้ละมื้อนี้ นี่ปลาห่างครับ เบียด จับห่างๆ ครับ ช่วงบ่ายนี่ ปลามาถืก ปลาก็ถืกเฉพาะตอนลงแรกๆ นะครับ ถืกดี เป็นฝูงเลย ถืกทอดเดี๋ยวก็เงียบไปเลย เซียนยอก็เริ่มล้าแล้วมื้อนี้ สรุปปลากันครับ ว่าได้จักโลมื้อนี้ ยายลาได้เพิ่มมา4 โลครับเช้าก็ได้3เป็น7 โล ยายเบียบก็ได้เพิ่มมาอีก3 โลเช้าได้4เลย เป็น7 โลคือกันเศษบ่นับนะครับเนี่ยเฉพาะ มองหัวกิโลเลยเศษขีดบ่นับ คนละ7 โลปลาช่วงบ่าย 2มาลงหมายนี่ถือดีครับตอนลงแรกๆถืออยู่ทอดเดียวแล้วก็เซาถือ ปลา อันนี้มันตัวงามอยู่ตัวใหญ่ก็มี ตาจรัดก็ยังยกอยู่ครับถือดีตาจรัดอะ
แต่งตัวแล้ว
มันทันขึ้นหรอก ได้4 โล 7 ขีดครับเช้าก็ได้4 โล
เคยได้ดอกทอด
8 โล
เคยได้
ปลาตัวงามอยู่ของยายอ่อนก็ยายอ่อนก็ได้4 โลอยู่ ช่วงบ่าย 7-8 โลอยู่ก็คนละ7-8 โลมื้อนี่
ขาวดู
8 โล9 โล
ได้9 โลนะคะ
ได้9 โลไม่ใช่บางอ่อนปลาจุ่มได้ตัวใหญ่หลายตัวด้วยนะ3 ตัว
สู้ได้ตัวใหญ่หลายอะไรโอ้ยจะถึงบาทเดี๋ยวแล้วก็เราก็เนี่ยแหละเข้าไป
ปลาตัวงามอยู่ครับถึกทอดเดียว ทอดเดียวแล้วก็เงียบไปเลย ปลาอย่างตัวงามด้วยตัว
ปลาบัวนี่ ปลาเทียมคุณน้ำยังกระเทียมไม่สุด
จะหลับขึ้นหลังมือ โอ้ ปลาตัวงามนะแต่ว่าลงแต่เช้าซะหนึ่งเนาะ มักคือตอนเช้า
หลายแค่นี้เนาะถ้ามื้อเช้านี่พี่ได้หลายแค่เนาะ
ปลาตัวงามเนี่ยมันมักถือตอนเช้าฮอดบ่ายเลยอยู่เนี่ย
เห็นพากันหับนี่เด้อ
ตลัดก็ได้ อีก6 โลอยู่ครับเช้านี่ก็6 โลได้12 โลอยู่ ได้12 โลอยู่ครับตาจรัดปลาบ่อนี่ก็หมายนี่ก็ตัวงามครับปลานิล นิลน้อยก็เป็นปลาปากแห้งครับปลาแดดเดียว ปลานิลใหญ่ นี่ พอได้กินอยู่ครับมื้อนี้
ตัดต้นมันอะไรได้เกี่ยว
มื้อนี้ก็ ปลาก็ห่างครับเปลี่ยนหมาย2-3 หมาย ได้ปลา หมายที่2หมายที่3ครับเนี่ยหมายที่3ช่วงบ่าย2 โมงมาถึงบ่ายหมายนี้ ในปูละ4-5 โลอยู่ แต่บ่ขาดปูละ7-8 โลนะครับตาจะรัดได้หลายก็มู12 โล ปูละ2 โล8-9 โลผู้หมานผู้บ่หมานนะครับหาปลา คลิปหน้าสิยกในได้ไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ